สวัสดีครับ พบกับช่องหนึ่งรัชดานะครับผม วันนี้เราก็จะมาตีแผ่เหรียญปลอมนะครับ เหรียญเก๊เสมา8รอบนะครับ ตอนนี้ติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเสมา8รอบ เช่าซื้อเช่าหาก็ต้องระวังนะครับ เหรียญปลอมเหรียญเก๊ เยอะมากเลยนะครับผมเพราะว่าติดลมบนไปแล้วขั้นต่ำก็เหรียญ เริ่มต้นนะครับ เนื้อล่างๆก็ 15,000 บาทไปแล้วนะครับ ตอนนี้ร้อนแรงนะครับผมเหรียญเก๊ก็ร้อนแรงไม่แพ้เหรียญแท้นะครับผม บางคนบอกว่า เหรียญแท้ทำไมแพง ถ้างั้นคุณ <laughs> ก็ไปต้องไปเช่าเหรียญปลอมครับเหรียญเก๊นะครับผมถ้าอยากได้ราคาถูกมันก็ต้องเป็นเหรียญเก๊ครับ <laughs> เหรียญอะไรที่สร้างน้อยบอกแล้วนะครับ วาระดีๆ วาระ8รอบ 96 ปีนะครับ ของหลวงปู่พัฒน์ปุญญากาโมนะครับผมผ่านมาแล้ว 5 ปีนะครับ ตอนนี้ราคาพระเนื้อล่างๆก็อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าตัวไหนที่คนตามหาแล้วสร้างน้อยๆ แล้วพิธีดีๆครับผมพิธีดีๆ วาระปลุกเสกชัดเจนนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมคนตามหากันแน่นอนนะครับ ตอนนี้เสมา8รอบ จะไม่รีวิวไม่ได้นะครับผม FC 1รัชดานะครับ ต้องรู้นะครับผมถ้าท่านเห็นจุด สังเกตจุดจ่ายตังค์นะครับ สามารถจบเคสได้เองเลยนะครับผมเราต้องแม่นนะครับ มารีวิวกันนะครับเนี่ย overall ของเหรียญนะครับ คือเราต้องดูนะครับผม เหรียญแท้ ความชัดเจนนะครับเนี่ยจำไว้นะครับผมหน้าของหลวงปู่ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ลายเส้นนะครับเนี่ยเส้นขนแมวนะครับ อันนี้เก๊ปลอมไม่ติดนะครับจำไว้เลยนะครับ ต้องมีนะครับ นี่แหละครับ หน้าหลวงปู่ก็ จะนั่งสมาธินะครับ หลับตาภาวนานะครับ นี่แหละครับ สังเกตนะครับ ลายเส้นขนแมวนี้ต้องมีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเก๊ปลอมไม่ติดนะครับ ต้องมีนะครับ ห่วง ตรงห่วงก็จะมีลายเส้นนะครับ นะครับ ในห่วงก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ เนี่ย ไม่ใช่แบนๆเรียบๆนะครับ สูง เห็นไหมครับ เส้นขนแมว นี่ครับ ตรงอุนะครับ ตรงตัวอุนะครับ เนี่ยครับก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ สังกติจำไว้เลยนะครับเนี่ยครับ ต้องเป็นลายประมาณนี้นะครับจำลายไว้เลยนะครับ เหรียญเก๊ไม่เหมือนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ รอยที่สังกตินะครับรอยปั๊มนะครับ จีวรนะครับคมชัดนะครับ ลายเส้นนะครับจีวรชัดเจนนะครับ กระหนกนะครับคมชัดนะครับ จะต้องมีเส้นขนแมวนะครับรอบๆนะครับอันนี้ดูภาพรวมไปก่อน เห็นไหมครับจะเป็นเส้นขนแมวนะครับ ทุกเหรียญ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับเส้นขนแมว เก๊ปลอมไม่ติดนะครับดูหน้านะครับจำหน้าหลวงปู่ไว้นะครับ ชัดเจน เก๊ทำไม่เหมือนนะครับ เนี่ยครับรอยปั๊มนะครับเนี่ยตรงสังคติจำไว้นะครับ แล้วเส้นสังคติเห็นไหมครับ เป็นเส้นตรงๆยาวๆนะครับ กระหนกต้องชัดนะครับคมชัดนะครับเม็ดไข่ปลาเด้งๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดจ่ายตังต่อไป เนื้อทองแดงรมดำนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห เม็ดไข่ปลาเด้งๆเลยนะครับ ถ้าเป็นทองแดงรมดำจะมีตัวพอพานนะครับอยู่ตรงนี้ กระหนกต้องคมชัดนะครับ ครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดจ่ายตังค์นะครับ ต่อไป ครับ ผมก็อยากให้เน้นนะครับ จุดจ่ายตังค์ ที่ ชัดเจนเลยนะครับผมที่ผมอยากให้โฟกัสเป็นพิเศษ เรามาเพิ่มความรู้กันนิดนึง บล็อกเนี่ยครับจะถูกแกะด้วยช่างแกะนะครับผม การแกะยังไงจะให้เรียบนะครับบล็อกต้องมีการแต่งบล็อกนะครับด้วย เครื่อง CNC milling นะครับเพราะฉะนั้นตัวบล็อกเขาก็จะมีรอย milling เนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหมแถวๆนี้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาซูมกันดู ครับ เนี่ยครับ จะต้องมีรอย milling CNC milling นะครับบริเวณตรงนี้ แล้วก็ที่ห่วงเหรียญ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามารีวิวกัน รอย milling เนี่ย เก๊ปลอมไม่ติดนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้บอกได้เลยว่า บล็อก จะมีรอย เนี่ยครับรอย milling อยู่เดี๋ยวเรามาซูมกันนะครับเนี่ยครับ ตามขอบเหรียญ แล้วก็ที่ห่วงชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาซูมกัน ตรงนี้ไม่มีตีเก๊นะครับ รอย milling เนี่ยสำคัญนะครับเนี่ยจุดจ่ายตังเห็นไหมครับรอย milling นะครับ อันนี้แหละครับชัดเจนนะครับเก๊ทำไม่ได้ครับทำยากครับเพราะบล็อกเรามีรอย กัดด้วยเครื่อง CNC milling เป็นการกัดให้เรียบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปั๊มเหรียญขึ้นมาครับก็จะมีรอย milling เช่นกันนะครับเนี่ย ตามห่วง เนี่ยครับจุดจ่ายตังค์ เลยนะครับ เนี่ยครับ ดูกัน เห็นไหมครับเนี่ยรอยก้นหอยที่บอกนะครับเนี่ย ต้องมีนะครับ ตัวนี้ไฮไลท์เลยนะครับนี่รอยก้นหอย ตัวนี้ตำหนิเลยนะครับจุดจ่ายตังเลยนะครับเนี่ย เก๋ทำไม่ได้นะครับทำไม่เหมือนนะครับเนี่ยเป็นรอยก้นหอยกลมๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับรอย milling นะครับเนี่ยเป็นรอยก้นหอยนะครับเนี่ย ครับ เก๋ทำไม่ได้นะครับรอยก้นหอยแบบนี้ ครับ เก๋ทำไม่ได้นะครับรอยก้นหอยแบบนี้ เนี่ยครับเขาเรียกว่ารอย milling นะครับนี่แหละครับ ตามห่วงนะครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับจุดจ่ายตังเห็นไหมครับ เนี่ยครับรอย milling นะครับ นี่แหละครับรอยก้นหอยแบบนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ไม่มีตีเกนะครับ นี่แหละครับ จุดจ่ายตังนะครับ นี่แหละครับเป็นรอยก้นหอยเป็นรอย milling นะครับ ต้องมีนะครับไม่มีตีเกทันทีนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับ รอย milling นะครับเห็นไหมครับ รอย milling นะครับใต้ห่วงนะครับชัดเจนนะครับ นี่แหละครับไม่มีตีเกได้เลยนะครับ จุดจ่ายตังจุดต่อไปนะครับ อยากให้สังเกตใต้ห่วงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับจะต้องมี เนื้อส่วนเกินนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาซูมกัน เนี่ยครับ เนี่ยจุดจ่ายตังนะครับต้องมีนะครับเนี่ยเนื้อส่วนเกินใต้ห่วงเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยครับสำคัญนะครับผมไม่มีตีเก๊นะครับ เห็นไหมครับติ่งเนื้อส่วนเกิน นี่นะครับด้านซ้ายของห่วงนะครับ ไม่มีตีเก๊นะครับ ของปลอม เหรียญเก๊เหรียญเก๊ปลอมไม่ได้นะครับปลอมไม่เหมือนนะครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับจะต้องมีส่วนเกินแบบนี้นะครับ ใต้ห่วง ด้านซ้ายเห็นไหมครับ เนื้อส่วนเกินนะครับไม่มีต้องเก๊ตีเก๊ได้เลยครับ เนี่ยครับส่วนเกินนะครับติ่งเนื้อส่วนเกินนะครับขอบเหรียญนะครับ ตรงห่วงนะครับนี่ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับจะมีส่วนเกิน โอเคไหมครับจะมีส่วนเกินไม่มีตีเก๊นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับติ่งเนื้อส่วนเกิน ท่านใด สนใจนะครับ ติดต่อทางเพจหนึ่งรัชดาหรือโทรมาที่เบอร์โทรที่ทิ้งไว้นะครับผม ได้นะครับผมรายละเอียดของเหรียญนะครับเนี่ย เหรียญเสมานี่เพจหนึ่งรัชดานะครับ เหรียญเสมาจำนวนการสร้างเห็นไหมครับสร้างน้อยนะครับเหรียญเสมา เห็นไหมครับ แต่ละเหรียญเนี่ยครับจะมี รายการสร้างวัตถุประสงค์สร้างชัดเจนนะครับเนี่ยครับถึงเป็นที่นิยมนะครับผม นิยมคนตามเก็บนะครับดูนะครับเห็นไหมสร้างไม่มากนะครับ ทองแดง1,999 เหรียญนะครับผมทองแดงลมดำมันปู 2,961 เหรียญนะครับผมเนี่ยไม่มากนะครับผม เนี่ยครับ ตามเก็บนะครับเข้ามาดูในรายละเอียดได้นะครับผมก็จะแนบ ใบรายการไว้ทุกรุ่นอยู่แล้วครับผมมาจะได้วางแผนสะสมได้นะครับเนี่ย ชัดเจนนะครับมีใบ รับรองมีใบรับรองวัตถุมงคลนะครับในการจัดสร้างชัดเจนนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับผมช่องหนึ่งรัชดานะครับผมฝากแชร์เพจหนึ่งรัชดาด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ